สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Tatonk Speed ครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องลูกค้านะครับ เสื้อสูบกับลูกสูบเดิมใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ มีรอยมากแล้วก็แรงอัดไม่มีแล้วนะครับ มีรอยลูกติดด้วย ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเสื้อชุดหัวเลื่อยไปเลยนะครับ แรงเลยแน่นอน แต่ว่าชุดตัวแคลงตัวก้านผมไม่ได้ถอดออกมานะครับ ใช้เป็นชุดเดิมได้ ใส่เป็นคาบูผ้าปั๊มครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในเสื้อใหม่ลูกใหม่นะครับ อย่าเร่งเครื่องแบบนี้นะครับ อย่าใช้รอบสูงๆ ที่ผมทำให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างว่าการตอบสนองคันเร่งที่ดีนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก่อนทำผมรันอินมาระยะหนึ่งนะครับสนใจงานซ่อมเครื่องหรือว่างานดัดแปลงเครื่องนะครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องสกูตเตอร์ ก็ทักมาที่บุ๊ก Tatonk Speed นะครับ หรือว่าเพจสกูตเตอร์ ดี ไอ วาย Thailand by Tatonk Speed นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ